จังหวัดระนองนะครับ ก็ อยู่ตรงข้ามกับข้าวต้มกุ้ยสูตรพ่อตาเนี่ยแหละ ก็มาเจอร้านขาย นี่ครับ ร้านขายปลาหน้าวัวย่าง ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับ มันเขาจะเน้นแบบเอาหินรองนิดนึงแล้วก็ให้หัวมันตกลงไป อย่างตัวนี้ตัวเท่าไหร่ปลาหน้าวัวย่าง
ตัวร้อยยี่กับร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
ครับ อร่อยครับเนื้อมันเยอะ
นะ กินกินเปล่าๆกินกับอะไร
อ่าน้ำจิ้มครับ
อ๋อเป็นชุดเลยนะ
ครับชุดผัก
เอ อ เฮ้ยกินร้านนี้จะดีไหมเนี่ย เอา กินคนเดียวหมดไหมเนี่ย เอาตัวหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวผมจะนั่งกินตรงเนี้ยกินกับข้าวมันไก่ดีกว่า
อ่าได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้าวมันไก่ด้วยมีมีอะไรไหมครับมีข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ตุ๋นน้ำแดงจานหนึ่งกินตรงนี้ นะครับ ก็ กินข้าวมันไก่ตุ๋นน้ำแดงนะครับ แล้วก็กินปลาหน้าวัว นั่งตรงนี้เลยครับ โอเคครับรอแป๊บหนึ่งเที่ยวสะใจกับMrHotsiaครับ ข้าวมันไก่ตุ๋นน้ำแดงกินกับปลาหน้าวัว เอาธรรมดาครับ ครับวันนี้กิน ปลาหน้าวัวย่างครับ สูตรของจังหวัดระนองนะเป็นครั้งแรกครับที่ผม ได้มากินปลาหน้าวัวย่างแบบนี้ เขาขายตัวละร้อยหนึ่งครับ คือผมเคยดำน้ำดูปะการังนะที่หมู่เกาะสุรินทร์จำได้เมื่อสิบยี่สิบปีก่อน แล้วก็ ก็มาเจอปลาหน้าวัวนี่ครับก็ไม่รู้เนื้อมันจะเป็นยังไงบ้างครับลองชิมดูครับเขาว่าเนื้อมันอร่อยนะปลาหน้าวัว แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มครับ นี่ครับปลาหน้าวัว อืมอร่อย เนื้อมันอร่อยถึงแม้จะไม่นุ่มหน้าก็โอเคนะ อร่อยครับ อืมอร่อยครับ สุดยอดครับแม่ปลาหน้าวัวเนี่ย น่าเชื่อ มีไข่ด้วยนี่ครับ ไข่ปลาหน้าวัว โอ้โหไข่เยอะ ใช่ไหม ไข่ปลาหน้าวัวครับ ไม่เชื่อลองหาลองกินดูเพราะว่ามันก็แปลกใหม่ดีนะ กินร้อนๆครับ เจอทราย อืม เจอทรายครับไข่ผมแนะนำไม่กินนะบางครั้งมันมีทรายกินเนื้อแมงเดียวพอ นี่ครับ เนื้อมันสะใจมาก กูกินไก่สับเหรอ ไก่สับเหรอ นี่ครับ ห่อหมก ห่อหมกเนื้อปลาอินทรีไข่กินไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน ห่อหมกครับ จิ้มน้ำจิ้มนะครับ อืมจริงๆด้วยครับ ในไข่มีทราย กินไม่ได้เขาบอกห่อหมกร้อนฉุยๆเลย อืมห่อหมกอร่อย ไม่กินหน้าวัว ไม่ปลาหน้าวัวเหรอ อร่อยนะ สบัดตัวเท่าไหร่ครับสบัดตัวสบัด
โลแปดสิบครับ
อืม อืมอร่อยครับ ก็แปลกใหม่ฮะ แปลกใหม่อร่อย อืม ผมจะนั่งแล้วร้านนั้นเนี่ย มันมีเพลง อร่อยนะ ข้าวหมกอร่อยมาก ข้าวหมกอร่อยจริงสุดยอดครับ ผมชอบห่อหมกชอบเลยอ่ะอร่อย โอ้แบ่งปลาหน้าวัวไปกินคนละครึ่งไหม เอาสบายให้พี่ครึ่งหนึ่งก็ได้นี่ไปกินครึ่งหนึ่งจริงไม่หมดหรอก
เอาดิพี่กำลังแกะอยู่
เอาไปยกไปเลย เอาไม่ได้ว่ะเดี๋ยว ต้องยกไอ้นี่ไปเฉยๆปลาเฉย ไปเลยครับโอ้ขอบคุณมาก
เอาเอาเอาหัวเรือจะเอาหางพี่
เอาหาง พอแล้วพอแล้วแค่นั้น
เนื้อทั้งนั้นนะ
ห่อหมกอร่อยมากเลย อร่อยจริงครับ กินไปกินมากันปลาซาบะ กินไปครึ่งตัวแล้วก็ แยกกระอูเข้ามา ปลาซาบะไงก็ของตาย อร่อยแน่นอน อืม พูดกันตามตรงนะ ปลาซาบะอร่อยกว่าปลาหน้าวัว มันหอมกว่า โอ้ สุดยอดครับ ไอ้นี่ก็ไม่เบาเลยครับห่อหมกปลาอินทรีถือว่าสุดยอด ที่ผมชอบกินที่สุดร้านริมถนนเนี่ยชอบชอบ มันจะอร่อย อืม อ๋อขอบคุณครับ อร่อย นี่ผมขอน้ำซุปเพิ่มถ้วยหนึ่งเด้อ ครับ นะครับ ข้าวหมกอร่อยดีนะ โอเคครับเรียบร้อยครับ ข้าวหมกอร่อยแล้วก็ ลองมา <coughs> ปลาสบะ แล้วก็เป็นปลาหน้าวัวเนื้อมันจะแปลกๆแต่ว่าได้ความแปลกใหม่เฉยๆหน้าวัวนะแต่ว่าปลาสบะก็ยังของแชมป์อาจจะคุ้นเคยมากกว่านะ หน้าร้านข้าวต้มกุ้ยพ่อตาครับ